สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey เมนูนี้กินแล้วเบาหวานเบาใจนะคะ ดีกับลำไส้แล้วก็ลดความอ้วนด้วยค่ะ แถมทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมเพียงแค่สองอย่างนั่นก็คือกะหล่ำดอกแล้วก็มันฝรั่งเองนะคะทุกคน กะหล่ำดอกมีประโยชน์นะคะ มีไฟเบอร์สูง มีน้ำในปริมาณสูง ป้องกันอาการท้องผูก รักษาระบบย่อยอาหารให้แข็งแรง แล้วก็ยังช่วยลดอัตราความเสี่ยงโรคร้ายต่างๆนะคะ เช่นโรคหลอดเลือด โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง แล้วก็โรคอ้วนเป็นต้นนะคะ นำผักกาดดอกนี้นะคะมา ในปริมาณที่เราจะรับประทานนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ใช้ปริมาณประมาณสองกำมือนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นถาดอบนะคะ ใส่กะหล่ำดอกลงไปเกลี่ยให้เขามีระยะสม่ำเสมอดีนะคะ แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่หั่นเป็นชิ้นนะคะ ประมาณ ครึ่งหัวหรือว่าประมาณ คือให้มันเหมาะสมกับปริมาณของกะหล่ำดอกนะคะ ใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันก็จะเผ็ดเกินไปนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมสองกลีบนะคะ ปลอกให้เรียบร้อย และเดี๋ยวเราจะใส่รวมไปใน ถาดอบนะคะ กระเทียมกับหอมใหญ่นี้นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเพิ่มประโยชน์ แล้วก็เพิ่มรสชาติอาหารนะคะ ให้มีความเผ็ดร้อน แล้วก็ให้มีกลิ่นหอมค่ะ ใส่รวมไปในถาดอบเลยนะคะ วันนี้เราจะนำเข้าเตาอบนะคะ เพื่อนๆจะใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะสเปรย์น้ำมันให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็จะมีเกลือแล้วก็พริกไทยโรยลงไปให้ได้รสชาติเล็กน้อยนะคะ สำหรับเตาอบเราจะใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ อันนี้คือพาสเล่แห้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีก็ใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นพาสเล่สดในตอนท้ายก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส หรือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ พักไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาเตรียมมันฝรั่งกันนะคะ ใช้มันฝรั่งขนาดย่อมๆนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ มันฝรั่งเป็นคราบดีนะคะ แถมยังเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย มีวิตามินซีบำรุงหลอดเลือด ช่วยป้องกันเรื่องความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ลดน้ำตาลในเลือดด้วย นำไปเข้าไมโครเวฟประมาณ ห้า นาทีนะคะ พอมันฝรั่งสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปอกเปลือกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำลงไปปั่นกับกระหล่ำดอกที่เราอบไว้นะคะ ที่เราได้ใส่โถปั่นไว้แล้วเนาะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ นำใส่โถปั่นเลยนะคะ เราจะเตรียมปั่นให้เป็นครีม ใส่น้ำสะอาดลงไปสองถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนส่วนผสมทั้งหมดไว้ให้เพื่อนๆที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะคะ เป็นปริมาณคร่าวๆค่ะ สามารถปรับได้ค่ะ เราจะปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เป็นละเอียดดีเลยนะคะ ปั่นให้เป็นลักษณะเป็นครีมหรือลักษณะคล้ายๆโจ๊กนะคะ พอปั่นเสร็จจะรับประทานเลยก็ได้นะคะ หรือจะนำมาอุ่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับเราเราชอบการทานอาหารที่แบบอุ่นร้อนนะคะ เราก็นำมาอุ่นอีกที ต้มให้เดือดนะคะ คล้ายๆโจ๊กเลยนะคะทุกคนในขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบนะคะ หรือว่าจะใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปเพิ่มก็ได้ค่ะ เราใส่เกลือสมุนไพรลงไปอีกหนึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่าเราชิมดูแล้วรู้สึกว่าจะจืดไปนิดนึงนะคะ ลักษณะผิวสัมผัสของเขาก็จะเป็นเหมือนเนื้อโจ๊กเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีแป้งแล้วก็ไม่มีข้าวเนาะ มีแค่ดอกกะหล่ำปลีแล้วก็มันฝรั่งเท่านั้นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ จะรับประทานเป็นมื้อเช้า มื้อกลางวัน หรือมื้อค่ำก็ได้นะคะ เมนูนี้ดีสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ สามารถควบคุมน้ำตาลได้ จริงๆแล้วเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ดีกับลำไส้ช่วยในระบบขับถ่ายด้วย อร่อยแล้วก็ย่อยง่ายมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะตกแต่งด้วยถั่ววอลนัทนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ใบโหระพาสีเขียวตกแต่งให้มันมีสีสันเนาะใครจะรับประทานกับขนมปังแบบนี้ก็ได้นะคะ หั่นลงไปหรือว่าจะนำไปทำเป็นขนมปังทาเนยก็ได้นะคะ ขนมปังอันนี้มันคล้ายๆปาท่องโก๋นะคะทุกคน อารมณ์จะเหมือนการรับประทานโจ๊กกับปาท่องโก๋ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดใครจะไม่ใส่ขนมปังก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ ก็คือรับประทานได้เลยนะคะ แต่เราก็อยากจะแบบว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็โรยลงไปในโจ๊กผักของเรา มันจะได้อารมณ์แบบว่ากินโจ๊กกับปาท่องโก๋ค่ะ คือเอาจริงๆอยากจะให้มันมีสีสันแล้วก็เพิ่มหน้าตาอาหารให้สวยงามนะคะทุกคน จะกินแต่โจ๊กก็รู้สึกล้นๆไป พอดีมีขนมปังอยู่ด้วยก็เลยใส่ลงไปด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเช้าเพื่อสุขภาพไม่มีแป้งไม่มีข้าวใดๆเลยนะคะ ประโยชน์ล้วนๆเลยค่ะ พอชิมดูแล้วนะคะ ทุกคนร้องว้าวเลยค่ะ แบบโอ้โห อร่อยแบบตะโกนเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะอร่อยแบบนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่เราลองทำนะคะ และเดี๋ยวเราจะทำสูตรอื่นๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำเมนูนี้นะคะ รับรองว่าอร่อยติดใจแล้วก็ดีกับสุขภาพไม่อ้วนแน่นอนค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ในการทำอาหารเมนูเพื่อสุขภาพต่างๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ